สวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นวิธีคิดสูตรสามตัวบนแบบแปดชุดครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับ แนวทางงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนนี้ที่เห็นก็จะเป็นตัวอย่างที่สูตรนี้เดินมา สามงวดติดเป็นสูตรแล้วของผล งวดแรก ที่สูตรนี้เริ่มเป็นจะเป็นงวดที่ออกสองศูนย์เก้าครับในงวดแรกสูตรนี้คำนวณได้สองศูนย์เก้า ออกสองศูนย์เก้างวดที่สองคำนวณออกมาได้เจ็ดเจ็ดเก้า ออกเจ็ดเก้าครับงวดที่สาม คำนวณออกมาได้เจ็ดศูนย์ศูนย์ออกเจ็ดศูนย์ สูตรนี้เป็นสูตรสามตัวบนหนึ่งที่แปดชุดครับ สี่สูตรนี้เดินมาสามก็จะเป็นสูตรระยะผล วันนี้ก็จะเป็นงวดที่สี่ที่ผมจะมาคำนวณมาชมกัน สำหรับท่านสนใจสูตรนี้ก็มาคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดสูตร หลักร้อยสำหรับสูตรนี้ในงวดแรกเด่นสองครับสี่ครับ มาลองคำนวณดูครับวิธีคิด หลักแสนบนหนึ่งครั้งหลัก หลักพันบนครั้งสิบบนบนครั้งหน่วยบนบนครั้งสิบแรงบนครั้งบนที่สี่คงที่ครับ เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามบวกสิบ สามสิบหกสิบแปดยี่สิบสอง บวกไปสองเป็นสี่ นี่คือหลักร้อย ที่ทำได้ในงวดแรกเด่นสองกับสี่ สูตรต่อมาครับสูตรหลักสิบบนวิธีคิดหลักแสนบนหนึ่งครั้งหลักร้อยบนหนึ่งครั้งสิบบนบนหนึ่งครั้งบวกด้วยหกคงที่ครับ แปดบวกเป็นสิบสี่บวกเป็นยี่สิบบวกกันได้ศูนย์กับสอง ต่อมาเป็นสูตรหลักหน่วยครับ วิธีหลักหน่วยเรานำหลัก หมื่นบวกกันสองครั้ง หลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้ง สิบบนบนหนึ่งครั้งบวกด้วยเก้าคงที่ครับ แปดบวกแปดเป็นสิบหกบวกหกยี่สิบสองบวกเก้าสามเอ็ด บวกด้วยสองเป็น หลักร้อยบวกกันสองครั้ง ทีนี้ท่านผู้ชมลองบวกเทียบดูครับ แปดบวกหกเป็นสิบสี่บวกเป็นยี่สิบยี่สิบเก้าเนาะฉะนั้นตัวแรกได้เลขเก้าบวกด้วยสองเป็นหนึ่ง นี่คือหลักหน่วยครับจับชุดสามตัวออกมาจะได้แบบนี้เนาะที่แปดชุด ท่านผู้ชมก็ลองจับชุดสามตัวดูครับ เลขที่ออกถ้าจับแปดหกสามวันนั้นออกสองศูนย์เก้าครับ ต่อมาสถิติงวดที่สอง ในงวดที่สองหลักร้อยศูนย์ได้ห้ากับเจ็ดหลักสิบได้ห้ากับ ห้ากับเจ็ดหลักหน่วยได้เก้ากับหนึ่งครับ ท่านผู้ชมก็มาลองคำนวณดูครับ วิธีคิดหลักร้อยสูตรนี้ครับหลักแสนบนหนึ่งครั้งหลัก หลักพันบนหนึ่งครั้งสิบบนบนครั้งหน่วยบนบนหนึ่งครั้งสิบล่างบนหนึ่งครั้งบนสี่คงที่ครับ เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกยี่สิบเอ็ดยี่สิบห้าบวกได้ห้ากับเจ็ด ต่อมาเป็นสูตรหลักสิบครับวิธีคิดหลักสิบสูตรนี้นำหลักแสนบนหนึ่งครั้งหลัก ร้อยบนหนึ่งครั้งสิบบนหนึ่งครั้งบนหกคงที่ เจ็ดบวกสองเป็นเก้าเก้าบวกหกสิบห้าบวกไม่สองเป็นเจ็ด ต่อมาจะเป็นสูตรหลักหมื่นครับวิธีคิดหลักหมื่นสูตรนี้หลักหมื่นบวกสองครั้งหลักร้อยบวกกันสองครั้ง สิบบนบนหนึ่งครั้งบวกได้เก้าคงที่ครับหกบวกสิบเป็นสิบสิบบวกเก้า สิบเก้าเด่นตัวแรกที่ได้เลขเก้าบวกอีกสองแต้มเป็นหนึ่ง จับชุดสามตัวออกมาได้ห้าห้าเก้า ห้าห้าหนึ่งครับทำได้ ห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดหนึ่ง จับชุดสามตัวมาได้เจ็ด ห้าเก้าเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าได้ชุดเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับ เลขที่ออกในงวดที่สองคือเจ็ดเจ็ดเก้า ว่าต่อมาสถิติงวดที่สาม หลักร้อยในงวดที่สามเด่นเจ็ดกับเก้าครับหลักสิบได้แปดกับแปดกับศูนย์หลักหน่วยได้ศูนย์กับสองอ่าจับประกบชุดสามตัวออกมาได้เจ็ดศูนย์ศูนย์ครับ อย่างที่ท่านผู้ชมก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดหลักร้อยสูตรนี้หลักแสนบนหนึ่งครั้ง หลักพันบนหนึ่งครั้ง หลักสิบบนบวกกันหนึ่งครั้งหน่วยบนบวกกันหนึ่งครั้งสิบล่างบวกหนึ่งครั้งบวกสี่คงที่ครับ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าบวกเจ็ดยี่สิบสองบวกเก้าสามเป็น สามสามสามเจ็ดบวกไปสองเป็นเก้านี่คือหลักร้อยที่ได้ในงวดที่สามเนาะ สูตรต่อมาครับสูตรหลักสิบ หลักหมื่นบวกกันสองครั้งหลักร้อยบวกครั้งสิบบนบวกครั้งบวกหกคงที่ครับ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่บวกเป็นยี่สิบบวกกันได้ศูนย์กับสอง ขออภัยครับหลักแสนบนหนึ่งครั้งแปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าบวกเจ็ดยี่สิบสองยี่สิบแปด บวกกันได้แปดกับศูนย์ อันนี้คือหลักสิบเนาะ ต่อมาหลักหน่วยครับวิธีคิดหลักหน่วยสูตรนี้นำหลัก หลักหมื่นบวกกันสองครั้ง หลักร้อยบวกกันสองครั้งสิบบนบวกหนึ่งครั้งบวกด้วยเก้าคงที่ครับ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบบวกไม่สอง นะหลักหน่วยได้ศูนย์กับสองหลักสิบได้แปดกับศูนย์ จับชุดสามตัวออกมาได้เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดแปดสองครับทำได้เจ็ด ศูนย์ศูนย์ เจ็ดศูนย์สองทำได้เก้าแปดศูนย์ เก้าแปดสอง ทำได้เก้าศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์สองครับ เลขที่ออกคือเจ็ดศูนย์ศูนย์ ต่อมาครับสถิติงวดนี้เนาะจะเป็นงวดที่สี่นะสูตรนี้เดินมาสามงวดติดสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ครับ วิธีคิดหลักร้อยสูตรนี้หลักแสนบนหนึ่งครั้ง ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม บวกห้าสิบแปดบวกสี่คงที่ยี่สิบสองบวกไปสองเป็นสี่ นี่คือหลักร้อยแท้งวันนี้ครับต่อมาจะเป็นสูตรหลักสิบ วิธีคิดหลัก สิบบนหลักนำหลักแสนบนหนึ่งครั้ง หลักร้อยบนหนึ่งครั้งสิบบนบนครั้งบวกด้วยหกคงที่ครับ ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองบวกสิบแปดบวกไปสองเป็นศูนย์ วันนี้หลักสิบดินแปดกับศูนย์สูตรต่อมาจะเป็นสูตรหลักหน่วยครับวิธีคิด หลักหมื่นบนสองครั้ง หลักร้อยบนสองครั้งสิบบนบนครั้งบวกด้วยเก้าคงที่ครับ สี่บวกเก้าคงที่เป็นสิบสามบวกไปสองเป็นห้าฉะนั้นวันนี้หลักหน่วยเด่นสามกับห้า หลักร้อย ทำได้สองกับสี่ จะประกบชุดสามตัวออกมาได้สองแปดสาม ทำได้สองแปดห้า จับชุดสามตัวได้สองศูนย์สาม สองศูนย์ห้าครับ อ่าที่ชุดที่มีสี่ก็จะเป็น สี่แปดสาม สี่แปดห้า สี่ศูนย์สามทำได้สี่ศูนย์ห้าครับนี่คือผลลัพธ์ได้วันนี้เนาะ สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ครับ ในงวดนี้เนาะ ในชุดที่มีสองนะถ้าเราจะเลือกตามนะในชุดที่มีสองก็จะเป็นสี่ชุดนี้ครับ ถ้าเป็นสี่ก็จะเป็นสี่ชุดนี้ถ้าจะเลือกที่สี่งวดนี้ ก็เด่นที่สี่ชุดนี่คือชุดสามตัวนะที่ได้จากสูตรใหม่สูตรนี้นำไปใช้ดูนะครับ ในแปดชุดนี้ครับในชุดที่ผมจะคัดออกมาให้ก็จะเป็นชุด สอง แปด ห้า สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ สาม ประมาณนี้ครับ นี่คือชุดเด่นวันนี้ที่ได้จากสูตรสามตัวสูตรนี้ อันนี้คือได้ชุดที่คัดออกมาให้เนาะก็เด่นที่สี่ชุดนี้ครับ ท่านผู้ชมทำสรุปนะครับนี่คือแนวทางได้ชุดสามตัวที่ได้จากสูตรใหม่สูตรนี้ สุดท้ายนี้ขอ เอฟ ซี ทุกท่านช่วยครับแล้วพบคลิปหน้าสวัสดีครับ